สวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้ ผมก็จะมาแนะนำตัวเองนะครับ แนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาอังกฤษครับ เริ่มเลยนะครับ <laughs> Let me introduce myself. My name is ชานนท์ คงรวยทรัพย์ Nickname ตาล Address 1 2 3 หมู่ 1 โคกสะอาด ศรีเทพ เพชรบูรณ์ I like art, music and beautiful girl. I love you.